สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับป้าอุนะคะป้าอุ๊พาเพลินนะคะมื้อนี้ป้าอุจะพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเมนูใดนะคะ พี่น้องนะคะ อ่ามื้อนี้นะคะป้าอุสิพาพ่อแม่พี่น้องป่นกบนะคะ ซึ่งป้าอุได้ไปจับกบมาจากบ่อแล้วสองตัวนะคะวันพระพร้อมบ่ขาก็บ่ได้กินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขากบนะคะ ส่วนประกอบนะคะมีหยังนะคะอ่าพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ว่ามีหยังแน่นะคะ อ่าพี่น้องนะคะกบนะคะป้าอุเอามาต้มเรียบร้อยแล้วนะคะกบสองโตนะคะ บางคนเพิ่นกินแบบลอกหนังกับต้มแบบลอกหนังได้พี่น้องได้กินแบบบ่ลอกหนังกับต้มคือป้าอุนี่แหละนะคะกบกำลังไข่นะคะกบเลี้ยงไว้เองนี่แหละนะคะ ไปจับมาสองโตนะคะ อ่าต้มกบสุกแล้วนะคะก็จะมาขั่วหอมขั่วกระเทียมนะคะ แล้วก็ เฮาสิไปป่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพริกหอมกระเทียมนะคะ ไปถั่วขั่วให้เอาพริกนะคะขั่วก่อนเนาะพี่น้องเนาะจึงเอาตามด้วยหอมกับกระเทียมนะคะ กระทะฮ้อนนะคะเขาก็ขั่วขั่วพริกก่อนด้วยพริกสุกเอาหอมกระเทียมลงนะคะ อ่ะพอพริก พอพริกเริ่มได้ที่เนาะพี่น้องเนาะเอาหอมกระเทียมลงนะคะ ถ้าคั่วพร้อมกันในหอมกระเทียมสิไหม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ต้อง คั่วนะคะ ทีละ step นะคะ สูตรป้าอุ๊พาเพลินนี่ทีละ step นะคะ พี่น้อง อ่ะคั่วพริกหอมกระเทียมพอดีแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยจังมาเจอกันเนาะพี่น้องเนาะสิพาตำป่นกบบัดนี้ อ่ะหอมกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องใส่ครกเลยนะคะ อ่ะตำพี่น้องตำนะคะตำพริกหอมกระเทียมนะคะ มักเผ็ดใส่บักพริกหลายนะคะใส่หอมหลายๆหอมพี่น้องป่นเนี่ย แซ่บบ่ข้าวนะคะ เบิ่งแต่ว่ากบเฮานะไข่พร้อม น้ำต้มกบนะคะน้ำต้ม ปลาร้านะคะน้ำต้องเอาปลาร้าใส่น้ำด้วยพี่น้องเด้อต้มกบนะคะเพราะว่าเฮาสิป่นกบ ปลาร้าใส่น้ำก็คือ มันจะเป็นน้ำปลาร้านะคะ ที่นี่โอ้ยมัน มันแห้งนะคะเป็นตะต้มกบแสบแห้งต้องใส่ไปจับกบมาต้มแล้วบัดนี้ เฮาได้ พริกหอมกระเทียมละเอียดแล้วเฮาก็กบและพี่น้องลงโคกเลยนะคะเอาเนื้อมันเด้อค่ะอย่าเอากระดูกมันลงเด้อ บางคนต้มอันป่นบ่เป็นนะคะตำใส่เบิดกระดูกนะคะ หรือว่าบางคนเพิ่นป่นเป็นแต่เพิ่นมักแบบตำเบิดกระดูกก็มีเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่สูตรไผสูตรมันสูตรผู้อุปใส่นะคะเพราะว่ากินไปแล้วค่าคอ บ่ทนสิแล่นเข้าโรงพยาบาล เราก็เก็บใส่เลยนะคะ ผู้บ่กินหนังเพิ่นก็ลอกหนังออกนะคะแต่ว่า ความมันของกบเนี่ยมันสิอยู่นำหนังนำเด้อพี่น้องถ้าบ่ ถ้าบ่ใส่หนังในความรู้สึกว่าในความรู้สึกของป้าอูได้ว่า มันบ่ค่อยมันมันจะบ่บ่บ่แซ่บปานใดนั่นนะ แต่ว่าก็แล้วแต่ คนมักนะคะบางคนเพิ่นย้านเพิ่นก็ลอกหนังออกเพิ่นก็บ่กินหนังนะคะลอกหนังกบไปขาย หนังกบกิโลละหลายบาท อ่ะเราก็ได้เนื้อกบมาก็ตำเลยพี่น้องนะตำให้มัน ละเอียดนะคะ มันก็ต้องปรุงใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะน้ำปลาร้าต้มมันก็ต้องปรุง อ่ะก็ตำแล้วนะคะแต่ว่ากบมันจะบ่บ่คือปลาเนาะพี่น้องมันจะบ่ละเอียดแบบ แบบละเอียดคักนะคะก็จะมีเนื้อมีหยังอยู่นะคะเป็นชิ้นๆแต่ว่าก็ พอแล้วนะคะ เบิ่งแล้วว่าพอแล้วก็คือเอาเลยนะคะ เราก็จะมาใส่ น้ำต้มปลาร้านะคะใส่ให้พอดีนะคะ พอดีกับป่นกบเราใส่หลายก็สิลวงน้ำเลยพี่น้องเด้อ ใส่ให้พอดีนะคะเราสิป่นกบ ไปจ้ำกับข้าวเหนียวแซ่บๆ นี่ก็จะปรุงนะคะปรุง ก็ในน้ำปลาร้าก็คือปรุงใส่เกลือไปแล้วแต่ว่าถ้ามันบ่บ่ทันนัวนะคะมันยังบ่กลมกล่อมเราก็ใส่เกลือเพิ่มหรือว่าใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วก็ใส่ผงชูรสเพิ่มนิดนึงนะคะผงปรุงรส อืมแซ่บนะเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะปูพาเพลินนี่เนาะ ใส่อีกหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อันนี้นะคะป่นกบนะคะ เกลือนิดนึงนะคะ เสียบแล้วแบบนี้นะคะเผ็ดกับพอดี ผงปรุง ปรุงรสนิดนึงนะคะ ผงปรุงรสนิดนึงแล้วเขาใส่ถั่วกับหั่นผัก ชีหอมโรยนะคะเพียงพ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะ ป่นกบนะคะ สูตรป้าอุ๊พาเพลินนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ป่นกบแซ่บๆนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เข้ามานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะผู้ใดที่ยังบ่ทันมา อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ้านเขามาเบิงนะคะลองเขามาเบิงนะคะช่องป้าอุ๊พาเพลินนะคะแล้วก็มื้ออื่นสิมีคลิปใดมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิงนะคะรอชมรอติดตามนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะป้าอุ๊ กะคงต้องไปกินข้าวกับป่นกบแล้วนะคะก็ขอสวัสดีค่ะ